ท่านประธานในวิธีนั้นได้ประธางมาถึงวุฒิสุด,สด,สดร้อนนะครับท่านรองตลาดนะครับท่านรองลาดไม่สบายไม่คุยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งพัฒนาร่างกายอารมณ์สังคมของเยาวชนเป็นหลักรวมถึงประชาชนสอง,สองพัฒนาคุณภาพของเยาวชนไทยโดยรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เยาวชนเจริญงอกงามในที่ส้างโดยเฉพาะอย่างที่ภานะคะท่านอังคาราความสุขนะคะปฏิบัติหน้าที่นายกเทศก,การดีๆนะคะก็เกิดขคืนที่เทศบาลเมืองจนันนิทนะคะโดยเฉพาะจันมิตครับท่านที่มในวันนี้นะคะครับผมและจอบสนุกกอบตุ่นเต้นกำลังเริ่มขึ้นอย่า